การขับเคลื่อนการดำเนินงานองค์กรคุณธรรมและบุคลากรต้นแบบด้านคุณธรรมจริยธรรม สำนักงานคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์สู่การเป็นองค์กรคุณธรรมโดดเด่น กรมควบคุมโรค ส่งเสริมการปฏิบัติงานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม มุ่งเสริมสร้างระบบคุณธรรมของหน่วยงานให้เข้มแข็ง บนฐานคิดการยึดถือประโยชน์ของประเทศชาติเหนือกว่าประโยชน์ส่วนตน ภายใต้คุณธรรมที่พึงประสงค์ ห้า ประการ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา และกตัญญู ผลสำเร็จของการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่งตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และต่อต้านการทุจริต สำนักงานคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ กรมควบคุมโรค ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดทำแผนปฏิบัติการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม หน่วยงานมีการประกาศเจตนารมณ์การเป็นองค์กรคุณธรรมและลงชื่อร่วมประกาศเจตนารมณ์เป็นลายลักษณ์อักษร กิจกรรมยกย่องเชิดชูบุคลากรทั้งหน่วยงานภายในและภายนอกที่ทำความดีจนเป็นแบบอย่าง รางวัลชมเชยบุคลากรต้นแบบด้านคุณธรรมจริยธรรมของหน่วยงาน หน่วยงานมีขีดความสามารถในการเผยแพร่เอกสารองค์ความรู้ หรือผลสำเร็จบนเว็บไซต์ของหน่วยงาน ผลสำเร็จของการดำเนินงานตามหลักคุณธรรม ห้า ประการ หนึ่ง พอเพียง การใช้ขวดน้ำพกพาแทนการรับขวดพลาสติก ลดการใช้ถุงพลาสติก เช่น ใช้ถุงผ้า ถุงกระดาษเพื่อใช้ซ้ำๆได้ การนำอาหารกลางวันมารับประทานเอง รู้จักการออมเงินเพื่อสร้างความมั่นคงในอนาคต สอง วินัย การแต่งกายให้เหมาะสมกับกิจกรรม สร้างภาพลักษณ์องค์กร ปิดน้ำปิดไฟทุกครั้งที่ไม่ได้ใช้งาน กิจกรรม ห้า ส บิ๊กคลีนนิ่งเดย์ สาม สุจริต ส่งเสริมบุคลากรให้มีความซื่อตรง ความซื่อสัตย์สุจริต ยึดมั่นในการรักษาความจริง การกระทำที่ถูกต้องตามกฎและต่อต้านการทุจริต ขับเคลื่อนภายใต้แผนปฏิบัติการด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบของหน่วยงาน ทั้ง ห้า ประเด็นได้แก่ การปฏิบัติหน้าที่ การใช้งบประมาณ การใช้อำนาจ การใช้ทรัพย์สินของราชการ และการแก้ไขปัญหาการทุจริต ผลการวิเคราะห์แบบประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงาน ไอ ที เอ ผลคะแนนเฉลี่ยรวม ห้า ตัวชี้วัด ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร้อยละเก้าสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร้อยละเก้าสิบสองจุดสามสาม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร้อยละเก้าสิบสามจุดเก้าห้า จัดให้มีช่องทางการร้องทุกข์ในการปฏิบัติหน้าที่ ประชาสัมพันธ์ลงบนเว็บไซต์ของหน่วยงาน สี่ จิตอาสา จัดกิจกรรมทำความสะอาดพื้นที่เพื่ออนุรักษ์โบราณสถานและร่วมกันปลูกต้นไม้ เพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อม วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดหลังคาขาว จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บริจาคครุภัณฑ์คอมพิวเตอร์สำนักงานให้แก่โรงเรียนวัดฉัตรทองเลื่อนประชานุกูล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บริจาคปฏิทิน ปากกาที่ไม่ได้ใช้งานแล้วส่งต่อให้กับผู้อื่นนำไปใช้ประโยชน์ บริจาคถุงยาให้กับสถาบันบำราศนราดูร ห้า กตัญญู หน่วยงานร่วมเป็นเจ้าภาพจัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรประจำเดือนเนื่องในวันลอยกระทงและวันสงกรานต์ หน่วยงานจัดกิจกรรมรดน้ำขอพรและสรงน้ำพระ เนื่องในวันสงกรานต์ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่หน่วยงานและเจ้าหน้าที่ เพื่อสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของไทย ร่วมแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ มีการใส่เสื้อเพื่อแสดงออกถึงสัญลักษณ์ ซึ่งผลจากการดำเนินงานที่ผ่านมาพบว่า มีขยะที่เกิดจากการปฏิบัติงาน อาทิเช่น กระดาษสองหน้า ห่อกระดาษ เอ สี่ จึงได้เล็งเห็นถึงการนำมาใช้ประโยชน์ในการทำถุงยา ภายใต้โครงการ Zero Waste Office เพื่อลดปัญหาการใช้ถุงพลาสติก การก่อให้เกิดขยะ และปัญหาโลกร้อน ภาพร่วมการทำกิจกรรม สำนักงานคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิร่วมบริจาคถุงยางให้กับสถาบันบำราศนราดูร และได้มีการนำออกมาใช้ในชีวิตประจำวัน